โอเคครับ สวัสดีครับ STYLE HUAHIN ONAIR ครับ ออฟโรด แคมปิ้ง คุกกิ้ง ไลฟ์สไตล์ วันนี้ผมตั้งใจนะครับ ตั้งใจเมื่อวานอาทิตย์วันศุกร์นะครับ ตั้งใจจะไปหาดใหญ่นะครับ กับศิษย์เราจะไปดูการแข่งขันรถออฟโรดที่คลอง คลองอะไรนะคลอง
คลอง คลองหอยโข่ง
คลองหอยโข่งนะครับ คลองหอยโข่งที่หาดใหญ่ แต่เรามาถึงแค่พังงาเองครับ เกิดอุบัติเหตุก่อนนะครับ รถสิทธิ์นี่เทน่านี่ซ้ายขวา ก็ไม่ถึงกับเยอะเท่าไหร่นะครับ ไม่ถึงกับเยอะเท่าไหร่ ก็รถ รถไปไม่ได้นะครับ รถไปไม่ได้ แล้วก็คนไม่เป็นไรเลยนะครับ คนไม่เป็นไร สิทธิ์ไม่เป็นไร ผมก็ไม่เป็นไร ไม่ เราไม่มีอะไร ไม่มีบาดเจ็บเลยนะครับ มีแต่รถบาดเจ็บที่พังงานะครับ จังหวัดพังงาพอดี ก็เลยต้องสไลด์รถกลับนะครับ ไปไม่ถึงหาดใหญ่นะครับ ไปไม่ถึงหาดใหญ่ เสียดายนะครับ เพราะว่าแมตช์ แมตช์การแข่งขันที่รถออฟโรดที่หาดใหญ่นี่สำคัญมากเลยนะ มันมีเก็บคะแนนที่จะไปแข่งที่มาเลด้วยนะครับ เสียดายไปไม่ถึง <laughs> ตอนนี้หลวงพี่สบายเลย คิวดูดิครับ ขับรถแบบไม่ต้องดู ขับรถเล่นโทรศัพท์ไปเลย เพราะอะไรครับ นู่นนะครับ พอเราขึ้นรถสไลด์มาเนี่ยครับ เนี่ยครับ
มันเป็นระบบ autopilot
autopilot เรานั่งบนรถสไลด์มานะครับ นั่งอยู่บนรถเรานี่นะครับ แต่รถเราอยู่บนรถสไลด์
ข้างหน้าไม่มีที่นั่ง
เออใช่ข้างหน้ามันเป็นรถตอนเดียวครับ
มันเลยมันก็
รถสไลด์ที่เป็นรถหัว หัว
หัวเดียว
หัวเดี่ยว รถกระบะนะ
เออ
ที่ตอนนี้เขากำลังทำ
มีคนขับกับคนเป็นเพื่อน
กำลังฮิตเลยนะ มาสไลด์รถ ก็ชิวๆกลับนะครับ เมื่อคืนเรานอนที่พักที่โรงแรมที่หาดใหญ่ในตัวหาดใหญ่แล้วก็มี
ไป พัทลุง
เออ พัทลุงขอโทษทีครับ
พัทลุง
มีเพื่อนศิษย์เขามารับไปกินข้าวก็เที่ยวเที่ยวพาไปเที่ยว เออเขาเรียกอะไรนะ ทะเลน้อย ทะเลสาบทะเลน้อยของพังงานะครับ โอ้ สวยนะครับ ถนนที่ยาวๆที่อยู่
สะพาน
สะพานชื่ออะไรอะ สะพานเฉลิมพระเกียรติอะไรสักอย่างนะครับ สวยนะครับ ไปดูไฟนะควายน้ำ มีนกเยอะเลยนะครับ แล้วก็มาส่งโรงแรม ก็นอนโรงแรม ตอนเนี้ยครับ เก้าโมงเศษๆ รถก็มารับก็ อ่านในนี้ด้วยดิ อ่านคอมเมนต์ให้หน่อย อ่านคอมเมนต์ให้หน่อย กด ใช่สิ กดใต้ข้างใต้ อ่า อ่านคอมเมนต์ให้หน่อย ก็เลย เสียดายนะครับ เสียดาย ก็เลยต้อง ก็ แต่ แต่ก็ดีนะครับ เอ่อ เราไม่ได้เป็นอะไรเลยนะ ไม่เป็นไร คือเรื่องของเรื่องเนี่ย เมื่อกี้เนี่ยเรา เราเปิดดู ดู เอ่อ กล้องวง กล้องวงจร กล้องติดหน้ารถแล้วนะครับ ก็คือ เราก็วิ่งมาเลนขวาเนี่ยครับ วิ่งแซงรถพ่วงมานะครับ แซงรถพ่วงมาปุ๊บ แล้วก็มันจะเจอ เอ่อ แบริเออร์ แบริเออร์ เขากั้นไว้สำหรับ เอ่อ รถที่จะมายูเทิร์นนะครับ เอ่อ ปกติมันจะมีไฟแวบๆใช่ไหม ไฟแวบๆ เราก็จะเห็นไกล ไฟแวบๆ ไฟ ไฟ ไฟแบบนี้ครับ ไฟแวบๆ อย่างแบบนี้นะ จริงๆแล้วมันก็มีนะ มันมีแต่มันไม่ติด มันมีติดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วมันมืดนะครับ ผมวิ่งมาเสร็จ วิ่งมาถึง เราจะ สิทธิ์จะแซงรถ เอ่อ รถพ่วงนะ รถพ่วงอะ พอเปิดไฟ พอเปิดไฟสูงปุ๊บ จ้าเอ๋เลย จ้าเอ๋เบบี้เลยอ่ะ
สไตล์ไปเลย
เออ พอเปิด
พี่
พอเปิดมา เหมือน เหมือนเราดูหนังผีอ่ะ พอ พอเปิดไฟปุ๊บ เจอหน้าผีแล้วก็ตุ้มเลย <laughs> โอ้โห แต่โชคดีนะครับ เอ่อ เอ่อ แท่งแบริเออร์เนี่ย มันเป็นพลาสติกที่เขาใส่น้ำอ่ะ เหินเลยอ่ะ เหินเลย เดี๋ยวผมกลับไป เดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูอีกนะ ถ่ายรูปมาเยอะเลย มันเหินไปเลยน่ะ เหินเลยก็ฟาดมา มาฟาดล้อรถ เอ่อ สิบล้อ ข้างด้านหลังนะ เป็นรถพ่วงอ่ะ ก็ดีไปนะครับ ถ้าเป็นอยู่ระดับหน้าๆนี่ก็ โอ้โห ก็
ไม่อยากจะคิดแล้ว
ไม่รู้เลยนะครับ ว่า ว่า ว่าจะเป็นยังไงต่อนะ
แก้ข่าวแก้ข่าวเมื่อกี้เราบอกว่าพังงาใช่ไหมพัทลุง
เออ พัทลุงพัทลุง
อ่าพัทลุงขออภัยด้วยครับพัทลุง
เออ เออ พัท
พัทลุง
พัทลุงเหรอ
เออไม่ใช่พังงา
เอา
พัทลุงพัทลุงขออภัยขออภัย
เออเออเมื่อกี้เขียนเขียน เขียนชื่อ
มี
เขียนชื่อนั่นไว้ พัทลุงด้วยนี่หว่า
นี่พี่ทศพร
เออพังงา
แจ้งมา
พังงา โทษที
ทศ พัทลุง
เออ พัทลุง โอ้ย สัก
พัทลุง
สับสน ตอนนี้กำลังเบลอ
พัทลุงพี่พี่พี่ทศพร
เออใช่ใช่พัทลุง เออ
บอกมา
เออพัทลุง
เออพัทลุงครับโทษที
ก็เลย เนี่ยครับ ถ้าเป็นแท่งแบริเออร์ที่เป็นปูนนะ โอ้โห บอกตรงไม่ แหม
ยับเยิน
ไม่รู้จะพูดยังไงครับ เครื่องยนต์ไม่มีปัญหานะครับ ตอนนี้เราติดเครื่องยนต์อยู่นะ เนี่ยนั่งอยู่บนรถ
เครื่องเปิดแอร์
รถเราเปิดแอร์สบายชิลมากเลย
ดีนะถุงข้างในถุงลมถุงลมไม่ระเบิด
นะ ใช่เครื่อง
ไม่อะไร
เครื่องไม่เป็นไรเลยนะ เป็นส่วน
ช่วงล่างไม่เป็นไร
ส่วน ส่วนขอบขอบตา ตาขวา ตาไฟขวา ซ้ายนิดหน่อย ด้านหลังของผม ด้านท้ายข้างหลังของผมนะครับ จริงๆแล้วอีกนิดนึงนะ โอ้โห แถบผมเลยอะ <laughs> โอ้ยง่ายแถบผมเลยอะ
มี มีคนโชคดีคนหนึ่งถ้ามานั่งหลังนี่รับรองได้เจ็บ
<laughs> เออ
มาโชคดี
จริงๆแล้วเนี่ย แมตช์นี้เนี่ย หลายๆอย่างนะ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ เหมือน เหมือนเป็นลางอะไรสักอย่างหนึ่ง ก่อนที่จะมาเนี่ย ก่อนที่จะมาเนี่ย ผมไปช่วย เอาผมเลิกงานเสร็จใช่ไหม วันศุกร์ ผมเลิกงานเสร็จปุ๊บ กำลังจะเตรียมของเสร็จ ช่างป้อมโทรมาบอกว่า มาช่วยรถหน่อย รถ รถจมโคลนอยู่ ตามที่คลิปเมื่อเช้าที่ผม ผมปล่อยคลิปไปอ่ะ นั่นแหละครับ เอารถแลนไปช่วย กว่าจะเสร็จเนี่ย ช่างป้อมไปจมอยู่ สิบเอ็ดโมงนะ สิบเอ็ดโมง กว่าจะเอาขึ้นได้นี่เกือบสองทุ่มอ่ะ เกือบสองทุ่ม กลับมาเสร็จ ผมนัดทนายแป๊ะ ทนายแป๊ะก็อยากไปด้วย ทนายแป๊ะมารองอนกลับบ้านไปแล้ว ก็เหลือสิทธิ์ โทรหาสิทธิ์ ผมก็มีความรู้สึกว่า มืดแล้วไม่อยากจะไปเลยอ่ะ ปกตินี่ถ้าตั้งใจก็จะอยากไปทุก ทุกทริปอะนะ ทุก ทุกการแข่งขันรถออฟโรดอ่ะ พอโทรหาสิทธิ์บอกอีกสิบนาทีถึงก็เลย อ่ะ โอเคไป อีกคนหนึ่งที่จะไปก็คือครูเล่ คุณครูเล่ คุณครูเล่ก็อยากไป แต่พอดีบังเอิญจะไปรับ ติดภารกิจอีกนะ ติดภารกิจก็เลย ก็เลยไม่ได้ไป ก็ไปกันสองคน เรียบร้อยเลยครับ เป้าหมายเราหาดใหญ่นะ เราจะไปหาดใหญ่ เรา เราจะไปดูการแข่งขันรถหอบหาดใหญ่ แล้วก็ดู ผมก็ดูการไลฟ์สดมาโดยตลอดเลยนะ แบบโอ้โหมันอ่ะ ฝนตกแบบ อุ้ย อีกเก้าสิบกิโลนะ
อืม
อีก อีกเก้าสิบกิโลจากเอ่อเอ่อ
ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้ว
พัทลุงเนี่ย อีกเก้าสิบกิโลจะถึงแล้วอ่ะ โอ้ จบเลยนะ ก็มาไลฟ์สดให้เพื่อนๆได้รับชม มาบ่นให้ฟังอ่ะ <laughs> หนักเลย
ดีนะถ้ามีประกันชั้นหนึ่ง
แต่ ปกติเนี่ย ปกติเรามาเนี่ย สิทธิ์จะใช้ Cruise Control เราจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น จริงๆนะ อยู่ อยู่เท่าเนี้ย วิ่ง ร้อย ร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แซง แซงมา โอ้โห ใจเอเบบี้ดอเลย โอ้โห
ดูนะครับทำถนนยังไง
เปิดไฟเนี่ยครับเขาก็จะทำถนนอย่างนี้
กลางคืนมอง
ไปอย่างนี้ตลอดนะ
กลางคืนก็จะมองไม่เห็นเลยต้องเปิดไฟสูงดูตลอด
เออ มันมืดอ่ะ มันมันมืดอ่ะ
ใช่มันมืด
มันต้องเปิดไฟสูงอยู่ตลอด เออ แม่ สุดยอดเลย ใคร พี่ พี่ณภัทรปะ เห็นคุ้น
ใช่พี่นภัสตามมา
ๆ ใช่ไหม บอกว่าไง
พี่พี่นภัสนี่อะไรไอ้ โฟวีโฟ
โฟร์อะโฟร์
วี Travel ปะ
อ่า ใช่
ตามมาครับผม
<laughs> ถามมา
อยากจะไปอยู่
ก็ดีครับ ก็คือเครื่องยนต์ไม่เป็นไรเลยนะ เครื่องยนต์ไม่เป็นไร ผมว่าน่าจะซ่อมทัน เพราะมีทริปต่อไปเนี่ยที่ลาวนะครับ การแข่งขันที่สปป.ลาว การแข่งขันรถออฟโรดนะครับ คราวที่แล้วเนี่ยเราก็ไปนะครับ ไปกับสิทธิ์ เอ่อ โปรแกรมนะครับ ตั้งโปรแกรม เดือนกรกฎานะครับ ประมาณกลางๆเดือนเนี่ย มันจะมีการแข่งขันรถออฟโรดที่สปป.ลาว คาดว่าน่าจะอาทิตย์จะที่เดิมนะครับ หนองคายข้ามไปที่แถวเวียงจันทร์นะครับ ถ้ารถคันนี้ซ่อมเสร็จก็อาจจะ
ไปเที่ยว
ไปใช่ไหม
ฮะ
ไปใช่ไหม
ไปก็ไป
<laughs> ทริปนี้ถ้าเผื่อเราซ่อมรถเสร็จเนี่ยเราจะเอารถ
คันนี้
ข้ามไปเลย
อืม
นะครับ ข้ามไปไปดูที่สปป.ลาว คราวที่แล้ว
ของก็ดีจริงๆ
คราวที่
ของก็ดีนิสสัน
อ่าใช่
โปรโมทหน่อยโฆษณาโฆษณาเข้าด้วยนะ
นี่นี่ นี่นิสสันเทน่า
เทียเทียหน้า
เทียน่า
ไม่ใช่เทหน้าเออ
อะไร เทียน่า
ของก็ดีของก็ดี
เออเออ ตอนนี้เรายิ่งสบายเลยครับ นั่งอยู่บนรถ รถสตาร์ทติด รถ อ่า ไม่มาถึงเครื่องเลยนะครับ โดนไฟ ไฟหน้าซ้ายขวานิดหน่อยแค่นั้นนะครับ
ขับได้แต่ว่าเราเราไม่อยากขับกลับเพราะว่ามันไม่มีไฟหน้า
เครื่องปกติ ใช่ใช่ใช่ก็
อืมก็ safety พอดีประกันเคลียร์ก็
ก็เนี่ยครับ สไลด์มาก็นั่งรถชิลๆมาเพลินเลยครับทีนี้
อืม
เออ โอ้โห
ทำทางตลอดอะ
ใช่ครับ ช่วง ช่วงใต้นี่เขารถทำทางอยู่ตลอดนะครับ ก็ นะ มีอะไรจะพูดอีกไหม
อืม
นะกรกฎาเราคาดหวังว่ารถน่าจะเสร็จทันนะ รถน่าจะเสร็จ
อ๋อถ้าเข้าถ้าเข้าถ้าเข้าลาวนี่มันจะต้องเป็นรถที่ไม่มีเล่มทะเบียนรถมีอะไร
ใช่ ก็มีเสร็จได้แล้วนี่
อ่าคันนี้ได้แล้วได้แล้ว
ใช่ แล้วก็ต้องไปรู้สึกต้องไปทำ
แปลภาษา
ทะเบียน
ทะเบียน
ทะเบียนเป็นทะเบียนกลางอะ อะไรต้องไปแปลเป็นภาษาอะไร
อ่า
ก็ไม่นานอะ
อืม
อ่ะ ไม่นาน
ไปอีกรอบหนึ่ง
ก็ ครับ ก็กรกฎานะครับ กรกฎาเราไปแน่นอนนะครับ ที่สปป.ลาว ใครอยากไปก็ไปครับ ไปครั้งที่แล้วนี่ก็สนุกสนานนะครับ ไปแบบ ไปแบบไม่มี ไม่มี ไม่ได้ตั้งโปรแกรมเลย
อืมอืมไม่เกี่ยวไปก็ไป
เออ นึกอยากไปก็ไปเลยนะ
แต่ทริปที่แล้วฝนตกหนักมากนะ
โอ้โห
น้ำท่วมแบบ เฮ้ยหน้าอก
สุดๆอ่ะ บอก บอกเลยว่า โอ้โห สปป.ลาว ฝนตก
โหดโหดโหดจริงแข่งกันโหด
สุดๆเลยครับ นี่ถ้ากรกฎานี่ก็หน้าฝนอีกแล้วอะนะ
เออเออ
ยังหน้าฝนอยู่นะครับ ก็คาดว่าน่าจะ โอ้โห มันนะครับ คราวที่แล้วนี่รถ รถนี่อยู่ขนาดนี้นะ เห็นแต่หัวคนเนี่ย โอ้โห มันจริง ผมบอก อ่ะ โอเค เรามาเล่ากล่าว บอกเล่า เก้าสิบ ให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาชมกันตอนนี้ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ท่านนะครับ กดไลค์ สิบ ท่านนะครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวผมทำคลิปแล้วก็ให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไง โอ้ ตื่นเต้นนะครับ โอเค ใคร ใคร ใครเข้ามาคนสุดท้าย
เออพี่ทศพล
บอกว่าไง
ที่บอกว่าพัทลุงครับไม่ใช่พังงา
อ่า อ่า อ๋อ ใช่ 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 พัทลุง ขอโทษทีนะครับ พัทลุงนะครับ ผม เดี๋ยวผมต้องไปเปลี่ยนชื่อข้างหน้าด้วย <laughs> เบอร์
เบอร์อะไรก็ไม่รู้
<laughs> เมื่อ เมื่อ เมื่อวานนี้เดินงงงงง่วนง่วนง่านง่าน โอ้โห
หลังหลังจากรถ
มึนมึนเบอร์เบอร์ไปเลย
หลังหลังจากรถชนเสร็จปุ๊บ
เออ
คิดว่าทำอะไรขี่ออฟโรดอยู่อะ
<laughs> เออ ใช่
แบริเออร์แบริเออร์พลาสติก
ผม ผมจริงๆอะ ผม ผมนอนอยู่อย่างงี้ ผมนอนอยู่อย่างงี้เลย เออ หลับ หลับ พอโครม โครม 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 ผมก็ตื่นขึ้นมา เออ มัน รถมันเหินเนี่ย รถมันเหินอย่างเงี้ยนะ เหินปุ๊บ แล้วก็ไป รถมันก็ทับ barrier อยู่สองอัน ประมาณอารมณ์แบบเหมือน เหมือนเราขี่รถออฟโรดขึ้นเนินเงี้ย หน้าเราจะมองเห็นแต่ฟ้าใช่ไหม มองเห็นแต่ฟ้า คึม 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 แล้วก็จอดสนิท แล้วก็หมุน หมุนรถหมุน
กลับเลย
เอ่อ หมุนกลับ เออ ก็เบอร์เบอร์นิดหนึ่ง ก็ตบ ตบเท้า ตบอะไร ตัวเองก็โอเคไม่มีอะไรนะ
ยังอยู่ครบ
คาดเบลต์ครบอยู่ <laughs> เปิดประตู ผมเปิดประตูข้างผมเนี่ยออกไปไม่ได้ barrier มันพัง มันดันอยู่ แล้วก็ที่เปิด ที่เปิดด้านนอกนี่ หลุด เกือบหลุดนะ เกือบหลุด ต้องเปิดจากด้านในนะ อุ้ย ตกใจ ดู ดู ดูไอ้กระจกก็จะห้อยตองแต่งตองแต่งอยู่อย่างนี้ <laughs> เนี่ยฮะ อ่ะ เหนียวครับ เหนียว <laughs> ไม่ ไม่ขาดอ่ะ ห้อยตองแต่งตองแต่งอยู่อย่างนี้ ด้านใน ด้านข้างในนี้ปกติหมดนะครับ เป็นเฉพาะขอบขอบบ้างนิดหน่อย แม็กก็มีเปื้อนๆนิดหน่อย ถลอกถลอกนิดหน่อย แค่นั้นเองนะ ก็ โอเคครับ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เราก็จะชิวๆไปกับรถสไลด์นะครับ หลวงพี่ก็ดูครับ autopilot ดู นั่งเล่นนั่งเล่นโทรศัพท์
คาดว่าจะถึงหัวหินประมาณสักทุ่มหนึ่ง
ใช่ครับคาดว่าอย่างนั้นนะครับแต่
ทุ่มทุ่ม ประมาณประมาณ
เราก็ ก็รถก็โอเคนะ ไปเรื่อยๆครับ ค่าค่าน้ำมันรถก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ แค่แค่ตอนนี้ก็เบื้องต้นก็หมื่นสองนะ
ใครได้ใครให้มากกว่านี้เกทับมา
<laughs> โอ้โห
โอ้ยอมเสียค่าน้ำมันเถอะ อย่าไปเสียค่าสไลด์เลย
<laughs>
นี่กะว่าไปกับค่าน้ำมันนี่ห้าพันยูๆนะสบายๆเลยนะ
เออห้าพันเราคิดว่าห้าพันครับ
คำนวณคำนวณไปแล้ว
อีท่าไหนก็ไม่รู้
อืม
โดนไปหมื่นสอง
อืม
อ่ะโอเคครับ คลิปต่อไปเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาฟังเราบ่น <laughs> ขอบคุณที่ตามชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ช่อง STYLE HUAHIN ONAIR นะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามชมนะครับ แต่เราถือโอกาสว่าเรามาเที่ยวพังงาก็ก็ได้ได้คลิปอยู่นะครับ ก็
พัทลุงพัทลุง
เอออีกแล้วแหมพัทลุงท่านพัทลุง
พังงานี่ต้องโดนแล้วแหละถ้างั้นน่ะ
เพื่อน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 ศิษย์พาไปเที่ยวทะเลสาบพาไปนั่งชิลๆสุดยอดครับ โอเคครับ ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ ดูครับวิว โอ้โหสวยงาม
เมื่อกี้มีหมอกบนเขา
เออ ใช่ใช่